Breeze Power 5 in 1 ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ที่ห้องประชุมสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ ร้อยตำรวจตรีสุขสันต์ พิชัย ประธานชมรมเครือข่ายสื่อมวลชน ปปส. ภาค 6 เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานการขับเคลื่อนเครือข่ายสื่อมวลชน ปปส. จังหวัดเพชรบูรณ์ มีนายวิเชียร เหล่าเขตกิจ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวนันทินี ติบใจ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุเทพ เบียดี ผู้ประสานงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จังหวัดเพชรบูรณ์ นายบรรหาร บุญเขต นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสมัคร โชติวรรณ นายกสมาคมสื่อมวลชนเพชรบูรณ์ นายวิริศพล หิรัญรัตน์ นายกสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาววิไลวรรณ หานกลิ้ง นายกสมาคมองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมไทยเข้มแข็ง จังหวัดเพชรบูรณ์ และคณะทำงานร่วมประชุมหารือ การดำเนินการขับเคลื่อนเครือข่ายสื่อมวลชน ปปส. ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี 2564 ทั้งนี้สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 6 เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย จึงได้มีการจัดตั้งชมรมเครือข่ายสื่อมวลชนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างขึ้น เพื่อสร้างความเข้าใจกับสื่อมวลชน เกี่ยวกับแนวคิดทิศทางการดำเนินงาน ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด การกำหนดแผนงานและการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชน อันจะนำไปสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างกระบวนการเรียนรู้จากประสบการณ์การดำเนินงานป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดเชิงรุก และพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายสื่อมวลชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ให้มีบทบาทในการสนับสนุนและเผยแพร่ผลการดำเนินงานด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของการทำงานในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีการทบทวนการทำงานในระยะเวลาที่ผ่านมา รวมทั้งได้มีการกำหนดกรอบแนวทางในการดำเนินงานสร้างการรับรู้ในปี 2564 โดยมุ่งเน้นไปสู่เด็กและเยาวชนต่อเนื่องจากปีที่แล้ว เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดเชิงรุกของเครือข่ายสื่อมวลชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ที่บ้านคลองวังเกวียนหมู่ที่ 14 ตำบลคลองกระจัง อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุล นายอำเภอศรีเทพเป็นประธานเปิดโครงการค่ายสาธารณสุขจิตอาสาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้ของคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานี มีนางสาวภัทรวรินทร์ถาพร ในนามตัวแทนผู้จัดโครงการค่ายสาธารณสุขจิตอาสาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้กล่าวรายงานว่าด้วยสภาพสังคมปัจจุบันการที่ประเทศไทยกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่สังคมแห่งผู้สูงอายุ ทั้งนี้ผู้สูงอายุผู้พิการจำนวนมากขาดการดูแลเอาใจใส่ ถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง หรืออยู่กับเด็กในวัยเรียนและก่อนวัยเรียน โดยบุตรหลานวัยทำงานต้องดิ้นรนออกไปทำงานนอกพื้นที่ เพราะสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันเกิดการชะลอตัวค่าครองชีพเครื่องอุปโภคบริโภคมีราคาที่สูงรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายทำให้บุตรหลานไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุบางรายปล่อยให้ผู้สูงอายุดำเนินชีวิตอยู่ตามลำพังด้วยเงินเบี้ยยังชีพเท่านั้นผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสหลายรายในสังคมมีโรคประจำตัวหรือต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่มีโอกาสได้ออกมาทำกิจกรรมต่างๆในสังคมบางรายอาจจะเกิดความน้อยใจหรือหมดกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตต่อจากสาเหตุและปัญหาเหล่านี้ที่ทุกคนในชุมชนห่างไกลได้รับผลกระทบชมรมนักศึกษาคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานีจึงได้จัดทำโครงการค่ายสาธารณสุขอาสาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้ขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ด้อยโอกาสในชุมชนห่างไกลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นิสิตผู้เข้าร่วมโครงการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารนิสิตผู้เข้าร่วมโครงการได้พัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมจริยธรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีความสามัคคีการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มและรู้จักการเสียสละแก่ส่วนรวมให้กับนิสิตผู้เข้าร่วมโครงการโดยเป้าหมายในการดำเนินการคือการสร้างบ้านผู้ยากไร้บ้านคลองวังเกวียนหมู่ที่ 14 ตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน1หลังปรับปรุงทาสีสนามกีฬาและติดมุ้งลวดห้องอนุบาลจำนวน3ห้องของโรงเรียนบ้านวังขอนตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์โดยการดำเนินการในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากชมรมค่ายสาธารณสุขจิตอาสาคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีเทพองค์การสืบสวนการทุจริตหรือ FIO กิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีเทพโรงพยาบาลศรีเทพท้องถิ่นอำเภอศรีเทพองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจังแม่บ้านสาธารณสุขอำเภอศรีเทพและโรงเรียนบ้านวังขอน วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ผู้ใช้ Facebook ชื่ออ๋อดีไซน์ได้โพสต์ข้อความเป็นให้เธอทุกอย่างแล้วณสว่างมงคล ก็แค่ถามผู้มาทำบุญว่าสบายดีไหม 555 พร้อมทั้งมีการนำคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดโพสต์ภาพชายเสื้อสีเหลืองซึ่งยืนบนเก้าอี้พลาสติกสีน้ำเงินแบบมีพนักพิงจากนั้นขาเก้าอี้ก็เกิดหักทำให้ชายคนดังกล่าวตกลงสู่พื้นขณะที่เก้าอี้ได้รับความเสียหายส่วนชายหนุ่มที่ตกเก้าอี้ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแค่อาจจะเสียฟอร์มไปบ้างนอกจากนี้ในคลิปยังปรากฏชายคนหนึ่งเดินเข้ามาซึ่งแทนที่จะเข้าไปช่วยพยุงคนแต่ชายหนุ่มคนดังกล่าวกลับเลือกที่จะไปหยิบเก้าอี้พลาสติกที่หักชำรุดขึ้นมาแล้วพลิกไปมามองดูแล้วเหมือนกำลังสงสารเก้าอี้อยู่จากนั้นก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในทำนองขำๆเช่นมีการโชว์กายกรรมด้วย 555 รวมถึงระวังด้วยนะครับพี่เดี๋ยวเอวจะเสียบางคอมเมนต์ก็บอกว่าน้ำหนักเป็นเหตุสังเกตได้ครับและยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าสงสารเรียนยิมมาลงท่าสวยมากให้เต็ม10เป็นพี่คงนอนอยู่ตรงนั้นแหละส่วนคนที่รู้จักมักคุ้นกับชายที่อยู่ในคลิปก็บอกว่าพี่อ๋อเก้าอี้เป็นไงบ้างครับพี่เอ้ยพี่เป็นไงบ้างครับเป็นต้นซึ่งต่อมาผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังผู้โพสต์ทำให้ทราบชื่อคือนายประจิตสุขวัฒนะอายุ 40 ปีเป็นนายกสมาคมสว่างมงคลศรัทธาธรรมสถานอำเภอหล่มสักซึ่งจากการสอบถามนายประจิตทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นภายในพุทธสถานศาลเจ้ามงคลศรัทธาซึ่งอยู่ริมถนนสามัคคีชัยตำบลในเมืองอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อช่วงสายของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งตัวเองขึ้นไปบนเก้าอี้เพื่อไปเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนจังหวะนั้นพื้นมันลื่นประกอบกับมีคนมาทำบุญเยอะตอนล้มลงไปตนกลัวจะเสียฟอร์มจึงพูดไปว่าสบายดีไหมทำให้ผู้มาทำบุญอดขำไม่ได้ส่วนเก้าอี้นั้นเป็นเก้าอี้ใหม่แต่เพราะพื้นลื่นทำให้ขาเก้าอี้แบะออกโดยที่เจ้าตัวยืนยันไม่เกี่ยวกับน้ำหนักของตัวเองพอลดลงมาแล้ว 5 กิโลพร้อมทั้งหัวเราะและยังยืนยันว่าวันที่ตกเก้าอี้พอตัวถึงพื้นก็เหมือนกับพื้นมีความนุ่มเหมือนกับตกลงมาบนเบาะทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ครับที่ห้องประชุมสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์นายปรีดาสุขสมบูรณ์นายกสมาคมองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมไทยเข้มแข็งจังหวัดเพชรบูรณ์หรือสคูณส ได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2563 ของสมาคมองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมไทยเข้มแข็งจังหวัดเพชรบูรณ์มีคณะกรรมการและสมาชิก3ใน 4เข้าร่วมประชุมทั้งนี้ตามข้อบังคับของสมาคมองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมไทยเข้มแข็งจังหวัดเพชรบูรณ์และหนังสือสำคัญการจดทะเบียนแต่งตั้งคณะกรรมการจังหวัดเพชรบูรณ์เลขที่ 12/2561 ลงวันที่ 4 ธันวาคม 2561 ได้แต่งตั้งคณะกรรมการและสิ้นสุดวาระวันที่ 3 ธันวาคม 2563 ในการนี้สมาคมจึงได้มีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี เพื่อดำเนินการเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ เพื่อแสดงงบดุลและรายงานผลการปฏิบัติช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งในส่วนของการเลือกตั้งที่ประชุมได้มีมติเลือกนางสาววิรวรรณหานกลิ้ง อดีตเลขาธิการสมาคมทำหน้าที่นายกสมาคมดำรงตำแหน่งในวาระ 4 ปี นอกจากนี้ที่ประชุมได้คัดเลือกคณะกรรมการบริหารสมาคมชุดใหม่ประกอบด้วยนายชัยยงชัยปัน นางสาววาสนาทองใบเป็นอุปนายกสมาคม นายวิริศพลหิรัญรัตน์เป็นเลขาธิการ นางอมรรัตน์ฉิมมุจฉาเป็นนายทะเบียน นางสาวอรวรรณดวงดีเป็นฝ่ายวิชาการ นายจิรวัฒน์อิสรังกูลณอยุธยาเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ นางสาวมนศิชาคล้ายแก้วเป็นเหรัญญิก นางพัชมนจันแสงเป็นปฏิคม นายพินิจบัวภาและนายราเมศบงแก้วเป็นกรรมการ ที่ประชุมได้กำหนดให้มีการยื่นขอจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการ ต่อนายทะเบียนสมาคมประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ภายในกำหนดเวลาต่อไป ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานการอบรมยกระดับความรู้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเป็นอสม.หมอประจำบ้านปีงบประมาณ 2564 มีนายสิริสุนรีสาธารณสุขอำเภอศรีเทพกล่าวรายงานว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนดูแลสุขภาพของตนเองและชุมชนให้มีศักยภาพในการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนตามหลักการสาธารณสุขมูลฐานโดยมีเครือข่ายในการดำเนินงานที่สำคัญคืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.เป็นตัวแทนประชาชนผู้มีจิตอาสาเสียสละเข้ามามีส่วนร่วมดูแลสุขภาพของตนเองครอบครัวและชุมชนโดยอสม.ถือเป็นจุดเชื่อมที่สำคัญในการนำนโยบายต่างๆจากส่วนกลางไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมตลอดเวลา 40 ปีและในปี 2562 นั้นรัฐบาลมีนโยบายในการพัฒนายกระดับความรู้ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านให้เป็นอสม.หมอประจำบ้านควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารทางการแพทย์พร้อมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพระบบการบริการสาธารณสุขในชุมชนผ่านการพัฒนาระบบการแพทย์ทางไกลเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพเข้าถึงข้อมูลสุขภาพรวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนดูแลสุขภาพของตนเองครอบครัวและชุมชนตลอดจนพึ่งตนเองด้านสุขภาพได้อำเภอศรีเทพมีการขับเคลื่อนและพัฒนาอสม.หมอประจำบ้านมาอย่างต่อเนื่องทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่มีคุณภาพปลอดภัยลดความแออัดลดความเหลื่อมล้ำลดการรอคอยลดค่าใช้จ่ายและสามารถดูแลสุขภาพของตนเองครอบครัวและชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่ดำเนินการคือประธานอสม.จำนวน112 คนและในปีงบประมาณ 2564 เพื่อเป็นการต่อยอดและเพิ่มศักยภาพในการทำงานสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีเทพ ได้จัดอบรมพัฒนาศักยภาพอสมหมอประจำบ้านขึ้น โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือรองประธานอสมระดับหมู่บ้านและชุมชนจำนวน 106 คน เพื่อไปดำเนินการดูแลสุขภาพของตนเองครอบครัว และชุมชนต่อไปตามวัตถุประสงค์
Breeze Power 5 in 1 ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
อีกก้าวของความล้ำหน้าล่าสุดแห่งผู้นำสปอร์ต automatic ตัวจริง All New Yamaha Aerox โฉมใหม่ สปอร์ตทุกมิติที่ทุกคนรอคอย Yamaha Aerox ใหม่ ขีดสุดแห่งดีไซน์สปอร์ต ถอดแบบจากสายพันธุ์ซูเปอร์สปอร์ตแท้แห่ง R Series บอดี้ออกแบบใหม่ กระชับ รับสรีระในการขับขี่ด้วย Full Cowling พร้อม Air Management Layer Design และ X Iconic โฉมใหม่ เอกลักษณ์แห่ง Aerox สปอร์ตหมดจด หน้าจดท้าย ไฟหน้าใหม่พร้อม Daytime Running Lights และหน้าจอดิจิตอลมิเตอร์ใหม่สุดสปอร์ต พร้อมพุ่งทะยานไปกับสปอร์ต Performance Style Aerox สปอร์ตเต็มสมรรถนะด้วยเครื่องยนต์ใหม่ Blue Core 155 cc ส่งพลังได้อย่างใจสั่ง ระบบวาล์วแปรผัน VVA 4 วาล์วเร่งทันใจทุกรอบความเร็ว ตอบสนองทุกแรงบิด ยางหลังใหญ่ 140 มิลลิเมตร พร้อมดิสเบรก ABS ให้โลดแล่นถึงขีดสุด สู่ทุกจุดหมายอย่างมั่นใจ สุดยอดเทคโนโลยีอัจฉริยะใหม่ในคลาส 150 cc ครั้งแรกของไทย แอปพลิเคชัน Y Connect เชื่อมต่อกับ CCU ในตัวรถ ทำให้รู้ข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟนด้วยหลากหลายฟังก์ชัน ยกระดับความ smart ที่ช่วยให้หมดกังวลในการใช้งาน สะดวกสบายและสนุกเร้าใจในการขับขี่มากขึ้น และยังสามารถจัดอันดับการขับขี่ร่วมกับสาวก Aerox ทั่วโลก Yamaha Aerox ใหม่ ถูกออกแบบให้ตอบสนองทุกความต้องการในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง สามารถเปลี่ยนโหมดแสดงข้อมูลหน้าจอดิจิตอลมิเตอร์ด้วยสวิตช์ที่แฮนด์ได้อีกด้วย จัดเต็มทุกฟังก์ชันให้ชีวิตง่ายขึ้นกว่าเดิม All New Yamaha Aerox มาพร้อม 6 สีใหม่ สปอร์ตดุดัน เร้าใจ สปอร์ตอัจฉริยะ Yamaha Aerox ใหม่ ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic
เริ่มแรกเลยเมื่อปี 53 เรา ได้รวมกลุ่มกันทำ เกี่ยวกับน้ำยาล้างจานของใช้ในครัวเรือนนะแล้วทีนี้ทำอยู่ประมาณปีนึง แล้วทีนี้มัน ไม่ประสบความสำเร็จหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์เราอ่ะมันขายไม่ได้จ้ะก็เลยปี 55 มาก็เลยมา แปรรูปลงแปรรูปอาหารเกี่ยวกับน้ำพริกค่ะ แล้วทีนี้พอ แปรรูปอาหาร ได้ สักประมาณปีนึงอะค่ะคือน้ำพริกของเรามันอยู่ได้ไม่นาน แล้วก็มันก็จะเสียเร็ว ก็ทำให้เราขาดทุนอีก ทีนี้ก็เลยว่า ก็หันมา เข้าขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนโอท็อปปี 55 เนาะ แล้วทีนี้ได้ไปเข้าอบรม พัฒนาชุมชนก็จะส่งไปอบรมจังหวัดบ้าง ต่างจังหวัดบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมารู้จักกับกองทุนบทบาทสตรี ของจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะก็เลย ได้ทำเรื่องขอกู้เงินเพื่อมา แปรรูปน้ำพริกของเราเนี่ยค่ะให้มันมีคุณภาพยิ่งขึ้นเพราะเราได้ความรู้จากที่เราไปอบรมมาแล้ว ก็เลยทำให้น้ำพริกเรา 1คุณภาพดีขึ้น 2ไม่เสียเร็ว 3ก็แบบคนรู้จักเยอะขึ้น กู้เงินกองทุนบทบาทสตรีครั้งแรกจำนวนเงิน 54,000 บาท เพื่อนำมาใช้ซื้ออุปกรณ์การผลิตค่ะ อันดับแรกก็คือเครื่อง ปั่นพริก แล้วก็มีเครื่องอบพริกจากเมื่อก่อนเราคั่วกระทะเนาะเราก็ มาซื้อเครื่อง พอได้ ทำให้มันได้มากได้ปริมาณมากขึ้นค่ะ แล้วก็ส่วนอีกส่วนนึงเราก็เอามาซื้อบรรจุภัณฑ์แล้วก็ทำสติกเกอร์ค่ะ แล้วทีนี้พอปี55เราได้ผลิตได้เรียกว่าได้พอสมควรแล้ว ปี56 57 58เราก็เลย ได้เข้าอบรมโครงการ ของสาธารณสุขเนาะเกี่ยวกับอย. ทีนี้อย.เนี่ยมันติดอยู่ที่ว่าโรงเรือนเรามันไม่พร้อมก็เลยปรับอยู่ประมาณ3ปี ก็ได้เงินจาก กองทุนบทบาทสตรีนี่แหละค่ะ เหลือจากลงทุนปุ๊บเราก็เอาส่วนที่เหลือจากที่ค่าแรงที่ค่าที่เราไปจำหน่ายมานะคะส่วนหนึ่งก็เอามาปรับปรุงโรงเรือนอยู่3ปี ก็เขาก็เลยติดตามเอาเรื่องสาธารณสุขอะไรเข้ามาวางผัง โรงเรือนว่าเราต้องจัดการยังไง เพื่อให้ได้อย.โดยที่แบบว่าไม่ต้องทำเป็นโรงงานใหญ่มากจ้ะ ก็ปี59ก็ถึง ได้รับการที่ว่าใบอนุญาตให้ใช้ที่สถานที่ผลิตได้ก็รวมประมาณแล้ว3ปีที่ปรับอยู่อะค่ะ
ค่ะสำหรับช่องทางการตลาดของน้ำพริกกลุ่มสตรีบ้านเขาสักนะคะ ก็มีจำหน่ายหลากหลายช่องทางนะคะ ในช่วงต้นๆนะคะของการทำน้ำพริกนะคะ ก็จะขายอยู่หน้าร้านนะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีกระแสตอบรับที่ดีนะคะ ก็คือน้ำพริกอร่อยนะคะ ก็เริ่มนะคะส่งออกตามรถเล่นะคะ ก็กระจายสินค้าไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้ำพริกของเราเนี่ยก็เหมือนไปไกลเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ออกขายตามบูธจัดแสดงสินค้านะคะ ตามวันสำคัญต่างๆ เช่น อย่างงานอำเภอชนแดนที่เป็นงานสำคัญนะคะ ก็จะเป็นงานหลวงพ่อทบนะคะ เราก็ออกบูธนะคะ จัดนำสินค้าของเรานะคะไปขายนะคะ ก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มนะคะ แล้วในช่วงโควิดนะคะ ก็มีผลกระทบนะคะ ต่อกลุ่มน้ำพริกของเรานะคะ ก็คือการออกบูธเนี่ยเราไม่สามารถที่จะออกบูธไปจำหน่ายได้นะคะ ก็จะจำหน่ายได้แค่ หน้าร้านแล้วก็ตามรถเร่นะคะ ก็ทำให้รายได้ในกลุ่มเราเนี่ยลดลงนะคะ เราจึงเพิ่มช่องทางนะคะในการจำหน่ายสินค้าก็คือช่องทางออนไลน์นะคะ เป็นช่องทาง Facebook นะคะ แล้วก็ทาง LINE นะคะ ทางช่องทาง Facebook ของเราก็จะมีเพจนะคะของกลุ่มของเราก็คือเพจน้ำพริกนรกปลาช่อนนะคะ สามารถ พิมพ์เข้าไปใน Facebook ได้เลยนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ น้ำพริกของเรานะคะ มีหลากหลายชนิดนะคะ แล้วก็ในช่องทาง LINE นะคะ ก็จะเป็น สั่งออเดอร์มาทาง LINE นะคะ แล้วเราก็จัดส่งนะคะ ส่งไปรษณีย์ค่ะ
การบริหารจัดการกลุ่มนะคะ ได้แบ่งเงินเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1เราจัดเตรียมไว้ซื้อพวก ไอของการผลิต เครื่องพวกกระปุกพวกวัตถุดิบ ส่วนที่ 2เก็บไว้ส่งเงินกู้ที่กู้ยืมมา ส่วนที่ 3 ผลกำไรที่ได้เราก็จะมาจัดสรรในเรื่อง ค่าแรงกลุ่มค่ะ
ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ได้สนับสนุนนะคะในเรื่องของเงินกองทุนพัฒนาบาทสตรีให้กับทาง กลุ่มสตรีเขาสักนำไปในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้รับ เข้ารับการคัดสรร ผลิตภัณฑ์โอท็อปในปี 2564 นะคะซึ่งเป็นการเพื่อเมื่อมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วนะคะสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้านะคะแล้วก็ ไปจำหน่ายนะคะทั้งเป็นการขยายตลาดในตัวพร้อมนะคะไม่ว่าจะตลาดภายใน อำเภอนะคะหรือว่าตลาดภายในจังหวัดนะคะ แล้วก็ในบูธนิทรรศการต่างๆ ในงานสำคัญของจังหวัดหรือว่าของที่อื่นๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการจำหน่ายในตลาดออนไลน์ค่ะ อย่างเช่น LINE หรือว่า Facebook หรือว่า Instagram ค่ะ น้ำพริกบ้านเขาสักแซ่บเวอร์